ราชวงศ์มหิธรปุระ ราชวงศ์มหิธรปุระนักวิชาการบางส่วนเรียกว่า ราชสกุลมหิธรปุระ เพราะเชื่อว่ากษัตริย์ที่ลงท้ายพระนาม วรมัน อาจมีต้นวงศ์มาจากที่เดียวกันราชวงศ์มหิธรปุระสถาปนาโดยพระเจ้าชัยวรมันที่ หก เมื่อปีพพานศศาลาหนึ่งหกสองสาม และเชื่อว่ามีปฐมราชตระกูลคือพระเจ้าภววรมันที่หนึ่งแห่งอาณาจักรเจนละพระเจ้าชัยวรมันที่หกเป็นขุนนางปกครองเมืองพิมาย ปัจจุบันคืออำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เชื้อสายราชวงศ์เมืองมหิธรปุระ เป็นต้นวงของกษัตริย์อีกหลายพระองค์มีถิ่นฐานอยู่แถบลุ่มแม่น้ำมูล บริเวณปราสาทพนมวัน ปราสาทพิมาย ปราสาทพนมรุ้งและบริเวณเมืองละโวโดยส่วนใหญ่แล้วราชวงศ์มหิธรปุระมีฐานอำนาจตั้งแต่เทือกเขาพนมดงรักขึ้นไปทางเหนือ ราชวงศ์มหิธรปุระมีพระมหากษัตริย์ปกครองอาณาจักรพระนครจำนวน สิบสอง พระองค์กษัตริย์พระองค์แรกคือพระเจ้าชัยวรมันที่ หก กษัตริย์องค์สุดท้ายคือพระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า นักวิชาการหลายฝ่ายมีข้อสันนิษฐานว่า องค์ต้นราชวงศ์จริงๆอาจเป็นชาวอินเดียมากกว่าคนท้องถิ่น เนื่องจากกษัตริย์มีพระนามลงท้าย วรมัน ซึ่งตรงกับรายพระนามกษัตริย์ในอินเดียหลายพระองค์ และเคยมีชื่อราชวงศ์วรมันปกครองในอินเดียช่วงเวลาเดียวกับสมัยคุปตะและหลังคุปตะทั้งในอินเดียเหนือและอินเดียใต้ เชื้อสายราชวงศ์มหิธรปุระที่ปกครองดินแดนที่ราบสูงอีสานนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งศาสนาได้มีระบบชนชั้นวรรณะค่อนข้างชัดเจน คนธรรมดาไม่น่าจะสถาปนาตนเองขึ้นมามีชนชั้นสูงได้ รวมถึงข้อความในจารึกเมืองพระนครมีคำภาษาสันสกฤตผสมอยู่เป็นจำนวนมาก บางจารึกเป็นภาษาสันสกฤตทั้งหน้า ส่วนในจารึกปราสาทสดกกบธมได้บันทึกไว้ว่า ดินแดนในแถบที่ราบสูงล้วนเป็นที่อยู่ของบรรดาพราหมณ์และนักบวช และตรงกับค่านิยมการสร้างปราสาทในอีสานใต้ที่ล้วนสร้างถวายองค์เทพฮินดู ชนชั้นปกครองอาจเป็นชาวอินเดียมากกว่าชาวพื้นเมือง รายพระนามกษัตริย์แห่งราชวงศ์มหิธรปุระที่ปกครองอาณาจักรพระนคร ลำดับรายพระนามกษัตริย์ปี หนึ่ง พระเจ้าชัยวรมันที่ หก พศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สอง พระเจ้าธรณินทรวรมันที่ หนึ่ง พศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก สาม พระเจ้าสุริยวรมันที่ สอง พศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด สี่ พระเจ้าธรณินทรวรมันที่ สอง พศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ห้า พระเจ้ายโสวรมันที่ สอง พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ หก พระเจ้าตรีภูวนาทิตยวรมันพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เจ็ด พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แปด พระเจ้าอินทรวรมันที่ สอง พศ หนึ่งพั เจ็ดร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เก้า พระเจ้าชัยวรมันที่ แปด พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด สิบ พระเจ้าอินทรวรมันที่ สาม พศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด สิบเอ็ด พระเจ้าอินทรวรมันที่ สี่ พศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ สิบสอง พระเจ้าชัยวรมันที่ เก้า พศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า